Kodomo.
ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่เด็กเล็กๆก็มีการบ้าน คราวนี้เราอยู่ในสังคมไทยเราก็ต้องยอมรับสิ่งนี้นะ การเลือกการทำการบ้านของลูกเนี่ยหมอแนะนำเลยเราต้องกำหนดกติกาให้ชัดเจนให้ลูกเช่น บอกลูกว่าเมื่อลูกกลับจากโรงเรียนลูกต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทานข้าวอาบน้ำแล้วก็ทำการบ้านก่อนที่จะไปวิ่งเล่นหรือดูทีวีนะกำหนดให้ชัดเจนแล้วถ้าหากว่าลูกไม่ทำตาม เราก็ต้องมีการบทลงโทษเช่นเขาจะไม่ได้เล่นไม่ได้ดูทีวีหลังจากนั้น อันที่สองที่จะช่วยเยอะก็คือทำให้การทำการบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสนุกเช่นเร็วลูกมาทำการบ้านเร็วแล้วก็โอ้ทำไมหนูทำได้เร็วเร็วกว่าเมื่อวานอีกอย่างนี้เวลาเล่นก็เยอะมากสิใช้วิธีทำอะไรให้มันสนุกเห็นการทำการบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายแสดงความสามารถแล้วก็พ่อแม่ชื่นชมโดยวิธีเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าการบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องท้าทายแล้วก็มีกฎกติกาที่ชัดเจนว่าเขาต้องทำอะไรก่อนหลัง ค่ะ
Kodomo.